สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านเรามาดูอีกสูตรนะคะ บนก่อนนะคะก็ไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณนะคะ ประจำวันที่บนเนาะ บนสามแล้ว บนสามแล้ว หนึ่งวันที่สองเลยจ้า สองทับ ห้า ทับหกเจ็ด บน เราจะมาย้อนดูนะ เอาที่ เอาที่หก สองหกเจ็ดแปดนะคะเราใช้ตัวน้อยเราเอาเลขน้อยตัว คือสี่บวกหก หกบวกหกบวกเก้า ก็คือสอง บวกหก บวกเก้าเท่ากับหกและเจ็ดแปดแปดบวกเก้าเป็น ต่อมาก็ใช้เลขหลักร้อยคือหก บวกสี่ เท่ากับ เก้าแล้วสิบสิบเอ็ด หนึ่งบวกหกเป็น เจ็ดแปดนะคะ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์หนึ่งสอง จับคู่ก็จะประมาณเจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง หลักร้อยเราก็ใช้ที่หกบวกสี่เท่ากับศูนย์บวกสี่เท่ากับ สี่นะคะเราเอาตัวนี้ ก็คือหกแปดหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่งก็จะประมาณนี้ <laughs> จะประมาณนี้นะคะย้อนหลังถูกแม่นมาก แต่เดินหน้ายังไม่รู้เลย <laughs> แม่นหลังหวยออก <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี ที่รู้ใจ แม่นหลังหวยออก มันก็แม่นอยู่จ้าบางครั้ง บางครั้งก็แม่นอยู่ค่ะ วันนี้ วันนี้จะไม่ผิด แม่นอยู่สามสูตร ต่อมาเลขที่ออกก็คือ สี่แปดหนึ่ง ล่างไปที่ ตัวใดล่ะ เก้าศูนย์ เราก็เอาสี่บวกสี่นี่นะคะ เก้าบวกแปดบวก เท่ากับแปด บวกหนึ่ง บวกเก้าเท่ากับ สี่ บวกสี่เท่ากับเรามาบวกกันก็คือ แปดบวกหนึ่ง ได้เก้า เก้าบวกเก้าได้แปด แปดเก้า หลักร้อย ใช้หน่วยบวก หน่วยบวกสี่บวกหกบวกเก้า สี่บวกสี่ก็เป็นแปดเหมือนกัน แปดเก้าศูนย์ ตามสูตร ตามสูตรก็คือ แปด แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ หลักร้อยก็คือหนึ่งบวกสี่เป็นห้า บวกสี่อีกครั้งก็เป็น เก้า ก็คือ หนึ่งเก้าแปด ห้าเก้าแปด เก้าเก้าแปด จะประมาณนี้แหละค่ะ เลขที่ออกไปก็คือ ห้าเก้าแปด ไปที่เก้าแปด จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ในงวดที่เราจะเอา <laughs> มันจะแม่นไหม ลองดูนะคะ ว่าแม่นแล้วมันก็ต้องแม่นเลยเนาะ ก็จะใช้ที่ เลขที่ออกก็คือ หลักร้อยก็คือห้า เก้าแปด ล่างไปที่เจ็ดแปด เราไม่ได้ใช้หรอกแต่เอามาโชว์ <laughs> เจ็ดเก้า ห้าบวกสี่ เอาสูตรง่ายๆนี่แหละ แต่ก็เข้าเสียดาย สูตรลาวก็เข้านะ สูตรนี้ เราไม่เชื่อลองดูดิ ใช้ทำลาวก็เข้า เพราะว่า <laughs> สูตรลาว สูตรไทย สูตรฮานอย สูตรอะไรมันก็ตัวเดียว ใช้ ใช้สถิติเหมือนกันบวก ใช้ลาวนะเข้าประจำอยู่สูตรนี้ เดี๋ยวจะลงลาวอยู่ ก็คือเก้า บวกแปด บวกเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดบวกแปดเป็นสิบหก หกเจ็ดนะคะ กบห้าบวกสี่ มันจะมาอีกไหมเก้า มาอีกแน่นอนเก้า ศูนย์หนึ่งไม่ต้องลีลา หกเจ็ดศูนย์หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ บวกหนึ่ง หลักร้อยเราใช้ไปที่แปด บวกสี่เท่ากับสอง บวกสี่เท่ากับหก สูตรนี้ก็แม่น สูตรหลักร้อยนั่นก็แม่นเลยจะทำหลักร้อยชนอยู่มันชนตัวไหน เราถ้าเราใช้หลักร้อยก็คือห้า บวกแปดบวกเก้า ห้าบวกแปดบวกเก้า เจ็ดห้าสอง สามสี่ห้าส่วนที่สองเน้น <laughs> ข้อที่แล้วก็คือสี่นะ สี่บวกหนึ่งบวกเก้าสิบสี่ ห้าหกเจ็ดส่วนที่ห้าอยู่ หลักร้อยส่วนที่สอง โอ้ยคือหมัวแท้ ก็คือจับคู่ก็คือหกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเลขส่วนที่หกนะคะ ใช้หลักหก ก็คือแปด เก้าจะมาอีกไหมหกเก้า สอง มีสี่เนาะหกเก้า เก้ากับสี่ตัวเดียวกันนี่แหละ สองหกสี่แล้วก็ เอาหก เจ็ดเนาะถ้าหกหกมันจะเป็นเบิ้ล เก้า <laughs> ถ้าหกมาหกศูนย์เลย สองหกศูนย์เนาะ สองหกศูนย์ สองหกหนึ่ง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ชอบตัวนี้แหละ หกเก้าเก้าหกกลับตัวด้วย เพราะบางทีมันอาจจะเป็นตัวกลับ นี่ก็ชอบลองไว้ หลักร้อยเน้นที่สอง เพราะมันศูนย์ที่สอง งวดที่แล้วมันก็ศูนย์พี่เลขห้า หลักร้อยมันไม่อยู่ตัวเลยหลักร้อยไม่ผิดผิดเข้าเข้า ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น เลือกได้ตามสบายใจเราแต่ชอบหกนะคะ หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหรือจะมาเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งไม่รู้ว่ามันเจ็ดเก้ามันมาแล้วเลยไม่เอา ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยรวยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า